อายุเลขสี่เช็คตัวเองด่วน สี่ อาการเหล่านี้อาจเกิดปัญหาสายตาระยะยาว ปัญหาแรกเลยก็คือจะมีอาการมองใกล้ไม่ชัด อย่างบางคนอะสมมติว่าใส่แว่นอยู่แล้ว จะต้องยกแว่นขึ้นเพื่อให้มองใกล้ได้ชัด หรือบางคนที่ไม่ได้ใส่แว่นจะต้องเริ่มมีอาการยืดแขนออกมา เพื่อให้มองได้ชัดขึ้น ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเสียบุคลิก ข้อ สอง มีอาการตาแห้ง ซึ่งตาแห้งเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกว่าใช้สายตาไประยะหนึ่งแต่ต้องกระพริบตาเพิ่มมากขึ้น แต่มีอาการเคืองตา ข้อที่ สาม คือมีอาการปวดหัว ซึ่งในบางคนอาจจะรู้สึกช่วงหลังจากจ้องหน้าจอนานๆสักพักหนึ่งทีนี้กล้ามเนื้อตาหรือว่าดวงตาเนี่ยต้องทำงานเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้มันมองได้ชัด ตรงนั้นแหละมันจะส่งผลให้ดวงตาของเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น ปวดหัวก็จะเข้ามา ข้อสุดท้ายคืออาการแพ้แสงแสบตา ซึ่งตรงนี้จะเริ่มมีในคนที่อายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไปอาจจะเริ่มมีอาการนี้เข้ามาและเวลาออกไปข้างนอกอาจจะรู้สึกว่าสู้แสงไม่ได้ ต้องหยีตา อันนี้อาจจะต้องมีเลนส์ที่ช่วยเสริมเข้าไปอีกค่ะ ก็อาจจะมีเป็นแว่นกันแดดเสริมเข้าไป ตัวเลนส์ที่แนะนำค่ะจะมีเลนส์ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟซึ่งตัวเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยเราสามารถมองได้ทั้งไกลกลางแล้วก็ไกลได้ทุกระยะเลย โดยที่เราไม่ต้องถอดแว่น ซึ่งอันนี้มันสะดวกแล้วก็อเนกประสงค์มากๆกับคนที่เริ่มมีภาวะสายตายาว หรือคนที่มีภาวะสายตายาวอยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าแต่ว่าตัวเลนส์โปรเกรสซีฟยังไงก็ตาม ก็แนะนำให้มาอัปเดตค่าสายตาทุกๆ หนึ่ง ปีอยู่แล้ว แต่ตัวเลนส์โปรเกรสซีฟตัวหนึ่งเนี่ยอายุการใช้งานของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปี ถ้าอยากมาอัปเดตค่าสายตา อยากตรวจเช็คค่าสายตา ดูแลสุขภาพตาด้วย ที่ร้านมัธยาของเราค่ะ ก็จะมีนักทัศนมาตรดูแลในเรื่องของสุขภาพตา ค่าสายตา จะรวมไปถึงการเลือกตัวกรอบแล้วก็เลนส์ค่ะ เพื่อที่ว่าตัวเลนส์หรือตัวแว่นที่เราตัดมาเนี่ยจะได้ใช้ได้มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ